รีวิวนะครับเป็นเคสใส่ โน้ตบุ๊กนะครับ มันก็จะเป็นแบบซองหนังอะไรประมาณนี้ที่เราสั่งมาจาก ช้อปปง Shopee ช็อปใจนะครับ ก็คือ ชอบสีเขียว เพราะว่ามันมีความใกล้ชิดธรรมชาติ มันเป็น feel แบบ เขียวขี้ม้าทุกคน เดี๋ยวจะเปิดดูว่ามันเป็นยังไง อ๋อ มันเป็นประมาณนี้นี่เอง อันนี้ MacBook ขนาด 13 นิ้วนะครับ เดี๋ยวก็จะลองใส่ดูว่าใส่แล้วจะพอดีหรือเปล่า เท่าที่ดูมันน่าจะเหลือมานิดนึงนะครับ เป็น feel ว่ากันกระแทกหน่อยๆ แต่ไม่กันมาก ในราคา100กว่าบาท โอ้ ก็เกือบจะพอดีนะทุกคน มันเหลือพื้นที่มานิดนึงอะ ใช้ได้เลย ถือว่าโอเคเลย สำหรับราคานี้ ใครสนใจก็ลองไปสั่งงานดูได้นะครับ ตามลิงก์ด้านล่างได้เลย มีหลายสีให้เลือกด้วย